มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ขนมจีนเฮาแล้วแล้วนะคะพร้อมกับส้มตำนะคะ มีส้มตำด้วยนะคะ วันนี้มีส้มตำมีขนมจีนมีน้ำยา เดี๋ยวเซเบิ่งน้ำยา แล้วแล้วนะคะ ตอนนี้มันลุยเลยค่ะ เดี๋ยวเซเบิ่งน้ำยานะคะ เป็นคนมีน้ำยาอยู่เด้พูดน้ำยาข่อย ตาแสบบ่พี่น้อง เป็นน้ำยาปลาดุกนะคะ น้ำยาปลาดุกใส่ปลาทูน่าเช็ดน้ำยาขนมจีนร่วมมิตร คิดเองคิดเอง เป้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาแซ่บนำกัน แซ่บขนาด มีทุกผักนะคะ มีมีมีบ่แม่นทุกผักมีหลายผักอยู่นะคะ ผักสด พูดแล้ว เดี๋ยวชิมมันกันไว้แซ่บประมาณใด แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อเอามากินก่อนอย่าเฝ้าล่างเอา อื้อหือ พี่น้องแซ่บแห้งนะคะแซ่บแห้งค่ะ แซ่บแห้งนะคะแซ่บแปะตายพูดแล้ว พูดค่ะ แค่นี้นะคะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่นะคะสวัสดี